ครับสำหรับช่วงนี้ก็เป็นการกุดจี้กุ่งนะครับ ของหากินนะครับ สำหรับพื้นบ้านเฮานะครับ หน้านี้ก็ เป็นหน้าฝนนะครับ ส่วนมากจี้กุ่งก็ จะออกมา ทำรูไว้นะครับ
นี่ออกไปแล้วเนี่ย โอ้นี่ออกไปเฮา
ครับ สำหรับ หูนี่นะครับหูแรกนะครับบ่มีนะครับ ออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาหอหูต่อไปนะครับ ตะกี้ก่อนหน้านั้นเขาก็ได้จี้กุงมาแล้วนะครับ2-3 ตัวแล้วนะครับ อยู่ในหุงนะครับ มีการขุดจี้กุงนะครับ นี่นะครับ ครับดูนะครับมันอยู่ในรูนี่นะครับ ใจนี่นะครับ ดูนะครับ
นี่เป็นตัวปู้นะเจ้า ปีกมันเนี่ย ปีกมันลายๆนี่ตัวปู้เจ้า
นี่ครับ อ๋อครับผม นี่นะครับที่เขาได้มานะครับจี้กุงนะครับเขาก็จะใส่ ในตะไคร่นี่นะครับ หรือว่า
สัง
ในกระชังนะครับ กระชังก็จะมีลักษณะที่เป็นอันน้อยๆนะครับ แล้วก็มีปากแล้วก็จะมี
เอายางยืดหัด
ปากนี่ด้วยนะครับ ปากนี่เขาใจ เล็กค้ำนะครับ แล้วก็เอายางหนังยางรัดไว้นะครับ เพื่อว่าบ่กันฮื้อบ่ฮื้อมันออกครับ มันอยู่ในนี้นะครับ ให้มันเกาะในนี้นะครับ หลายตัวแล้วนะครับ อันนี้ก็ขุดไปนะครับ บวกกับตีสถานที่ที่เฮาขุดนี่ครับตากล้องนะครับโดนยุงไป2-3 ตัวแล้วนะครับ อาจจะมีหาบสั่นน้อยนะครับ การจับนะครับ เพราะว่ายุงครบนะ ครับ
ได้ละหันละ
มาแล้วนะครับหันแล้วนะครับแหมตัวนะครับ ไม่รู้นี่นะครับ
อันนี้ก็เป็นตัวเมียนะเจ้าตะกี้เป็นตัวผู้นี่ตัวเมียนะเจ้า
ครับ ดูจ้าดูได้จ้านะดึงไปก่อนนะครับเนี่ยขอดูครับนะครับมันเป็นจะได้นะครับ
ตัวเมีย
อันนี้ ให้มันดูชัดๆนะ
ปีกมันก็จะเรียบๆที่นี่นี่ตัวเมียเจ้า
ครับ ดึงไปก่อนนะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวจะ
ตะกี้ตัวผู้ปีกมันจะยัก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 
ครับ
ตัวเมียปีกมันก็จะเรียบเรียบแบบนี้นะเจ้า
ครับ แล้วหน้ามันก็จะเป็นเช่นนี้นะครับ หน้ามันก็ นี่ครับ
ก็จะได้เขียนกิ้วหัวน้อยไปจ้ะ
เนี่ยเขาเรียกว่าจิ้งหรีดนะครับ หรือว่าบ้านเฮาก็จี้กุงครับ
จี้กุง
จี้หีดเนี่ยครับจิ้งหรีดนี่ครับ
จี้กุงห้องจิ้งโคง
ขี้โครงนะครับ ตัวใหญ่ครับ นี่ครับ ได้อีกตัวแล้วนะครับ
ปุ๊บ
แล้วเราก็จะกบหลุมนะครับ เป็นธรรมเนียมนะครับ เวลาเราขุดตีคนอื่นแล้วเราก็ กบหลุมด้วยนะครับ ถมหลุมมันนะครับ
คือเยอะมาก
เยอะมากเลยนะครับ สถานที่ที่เราขุดวันนี้นะครับ ก็คือ บ้านวังปงนะครับ นอกตงนะครับ ใกล้ๆกับ ทุ่งนานะครับ ขุดไปนะครับ ครับ โอ้ นี่นะครับ ได้แล้วนะครับ นี่ครับ
โอ้ย
มันอยู่ในนี่นะครับ
ตัวปู
นี่ตัวปูนะครับ เราก็จะใส่ใน ตะไคร้นี่นะครับ ในกระชังนี่ครับ แล้วเราก็กบหลุมเนี้ย เป็นการหากินแบบธรรมชาตินะครับ
หูหายผม หาบ่เจอของเจ้าเดี๋ยว
เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เขาเรียกว่าเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
มันหูมัน ช่วงนี้มัน อย่าออกมาคุดหูใหม่นี่เจ้าโหยมันจะนี่น้อยที่ไหนเจ้า ถ้าบ่แย้งมันจะบ่หัน
มันเย้งหันนี่ฮะดูนะครับ
นี่เจ้า นี่เจ้า
มันจะเป็นเจนี่นะครับครับ
ก็คุดหาไปว่า
พุดไปนะครับ มันจะเห็นได้ชัดนะครับ ว่าจิกุงมันอยู่จะไดนะครับ จิกุงบ้านเฮานะครับ มันจะมี รูนะครับ
นี่ก็หูแบบนี้ก็คือว่ามันแก่แล้วเจ้ามัน กินได้แล้ว
หูนี่มันอยู่กับที่ว่าตัวมันใหญ่มันน้อยนะครับ
ตัวใหญ่แล้ว
ถ้าตัวมันจะไรมันก็จะเจาะรูไปแต่อันนะครับ เจาะหูไปเข้าไป ตัวมันเข้าไปได้นะครับ ขุดไปนะครับ วิถีชีวิตของลูกชาวนานะครับ เคยขุดมาก่อนนะ
10 ตัว20 บาทนะเขาขาย
10 ตัว20 บาทนะครับ ขุดไปนะครับ
ไหนมันเป็นโค้ง มาขุดเป็นโค้งโค้งอีก ไปทางซ้ายหรือไปทางขวาวะ โอ้โห
ก็จะมียุงด้วยนะครับ ขนาด ตากล้องก็ยังโดนยุงนะครับ ครบตามแข้งตามขาเลยนะครับ ยุงเยอะนะครับ
โอ้
ครับ
โอ้ยโอ้ย
ได้มาแล้วนะครับ
ดีดกูดีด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 
ดีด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 แล้วนะครับ ครับอ๋อดีดออกมาแล้วนะครับ
ดีดู
ครับผม
ใส่นี่
แล้วก็กบเห็นนะครับเรียบร้อยแล้วครับกบครับ
ได้หลาย
กบหลุม เป็นธรรมเนียม ที่ต้องปฏิบัตินะครับ เพราะว่าบ้านเขาก็คือนะครับเวลาขุดตีคนอื่นนี่เขาก็ต้องผมเต้นครับว่าตีไหนก็ตามนะครับแต่ผมบ่ได้ขางว่าบ่เพิ่งเอานะครับเอาได้ แต่ต้องกบด้วยนะครับ วันนี้เขาขุดมากินก่อนนะครับเดี๋ยวแหมวันแน่แหม สักวันหนึ่งเขาจะขุดไปขายก็ได้นะครับแต่ตอนนี้เขาเอาไว้กินกันนะครับ มื้อแรกสำหรับครอบครัวนะครับ
เกือบหักไม่บอกนี่เจ้าไหม
หูนี่เป็นว่าคนขุดว่าเกิดหางใหม่เบาแล้วนะครับ
เอานี่นี่
ผม อย่างที่นี่นะครับนี่ครับนี่คือ หูมันนะครับนี่นะครับถ้าหูก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็เขาก็จะขุดนะครับ ดูบ่ยากนะครับการขุดจี้กุงนะครับ อันนี้ขุด
จะเจอแล้วเจ้า
ตอนนี้เป็นว่าเจอแล้วนะครับ
โอ้ย
อุ้ยเด้ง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 ไปแล้วนะครับเด้งไปแล้วครับ นี่นะครับคือความตื่นเต้นนะครับของ
มันอยู่ตื้น คือ มัน
มัน
ขุดรู้ไหมเจ้ามันเลยอยู่ตื้น
ครับแล้วก็กบนะครับ
มีเหลี่ยงตื่นเต้น มัน ขุดรู้ไหมเขาพอขุยมันเนี่ยเจ้ามันขุดรู้ไหมเจ้า ขุยมันเลยน้อยเนาะ มันอยู่ตื้นขุดบอกกี้ บางหูก็อยู่ตื้นบางหูก็อยู่เลิกเจ้า
แล้วแต่ว่ามันจะขุดใหม่หรือขุดเก่านะถ้าขุดเก่าก็อยู่เลิกนะครับเพราะว่ามันเมินนะครับมันก็เข้าไปติ๊กๆนะครับ
ถ้าขุดใหม่ก็อย่าอยู่ตื้นหน่อยนี่ นี่เจ้าเจอละได้เลยนี่ เอาให้ดู นี่ก็เจอแล้วเจ้า จะเป็นตัวเมียนะเจ้าตัวผู้
เป็นตัวผู้นะครับ
นี่ตัวผู้ ตัวผู้ ปีกมันจะบ่เหมือนกันตัวผู้กับตัวเมีย ต่อไป หลายรูนะติดๆกัน
หลายๆรูนะครับ อันนี้เฮาซูมเข้าไปนะครับดูว่า มันอยู่ในนี้นะมันจะได้เห็นชัดๆนะครับ ว่ามันเป็นจะได้นะครับ ขุดไปเลยๆนะครับ เดี๋ยวสักคำเฮาหันก้นมันแล้วก็หรือว่าหันตูดมันแล้วก็เฮาก็อย่าจับนั่นนะครับมันจะมีแข่งออกมานะครับแข่งขามันออกมาน้อยเขาก็จับมาแล้วเขาก็ก่อยดึงแล้วมันก็จะขึ้นมาตามธรรมชาตินะครับ มันก็จะบ่ตายครับเขาก็มาใส่ ที่เขาเก็บไว้นะครับ ใน กระชังนะครับ กระชังนี่นะครับ
มีโพรงเก็บอาหารด้วยนี่ตัวนี้ เอาใบไม้
ครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ นี่นะครับ คนขุดยังบ่เข้าคิงเนี่ยนะครับ เพราะว่าคนถ่ายได้เข้าคิงมาแล้วนะครับ บ่มันขึ้นมาแล้วนะครับ
ผ่อแต่ฮากไม้
นั่นนะ เปิ้นว่าผ่อแต่ฮากไม้ เปิ้นลืมไป สำหรับคลิปนี้ก็ ผมก็ขอจบเท่านี้นะครับ การหากินแบบวิถีชีวิตชาวบ้านชาวบ้านนะครับ สวัสดีครับ